Satthā devamanussānaṃ vo parittaṃ vo bhagavato sāvakasaṅgho paṭipanno yugāni aṭṭha purisapuggalā, esa varañjalīkaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā.
ว่าตามนะครับ Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūje mattakapattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante paṭiggaṇhātu mātāpitūnaṃ kāla hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุ พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ทำได้ ได้ไม่ถึงก็บอกกันแล้วกัน
ไม่ถึงก็หยิบเอา
เดี๋ยวนี้บอก อันนี้บอกเอา อยากได้นี่ก็ส่งกันไป ส่งกัน
ดูน้ำแข็งด้วยนะ ดูน้ำแข็งด้วยนะ
Hetuppādāniyā dhammā anappakanā saṅkiliṭṭhikā dhammā vicāramattā dhammā avitakkā vicārā dhammā sabbe pahātabbā dhammā pahātabbahetukā dhammā bhāvanā bhāvanāya pahātabbahetumino dhammā nevācayatā tatārammaṇā dhammā adhimā dhammā paṇītā dhammā uppannā dhammā
จะได้คืนนี้
Ārammaṇā dhammā ajjhattabahiddhā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
เออ เออ เราประเคนของยิ้มบ้าง อ่ะ นี่
Mahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Vivajjantu
sabbarogo vinassatu, mā
mā te
bhavatvantarāyo, sabbarogo abhivādanasīlissa sukhaṃ balaṃ. Adāsi katamanussaraṃ. Na hi no
Sāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ไปถึงดอกไม้อะ
แม่ 95 96
ก็เดี๋ยวเอาศพไปแล้ว
เออ ใช่ มันมีแล้ว มันมีอะไร ปีอะไร
ไม่ครับ
ชวด ฉลู ขาล เถาะ มะโรง มะเส็ง
ข้างหลังเนี่ยสูง ปล่อยแบบตึงมือ
อะไรนะ
ถอยแล้วเนี่ย ไม่จับ ไม่กินเลย เพราะมันจะติดแง่ ค่อยทยอยใส่ก็ได้ แต่อันนี้เรียงไว้ก่อน ดอกไม่ จะไม่ให้แบบหันหลังให้หัน
นะครับขึ้นไปนั่งด้านบนได้เลยนะครับถ้าไม่มีที่นั่ง ของดวงจิต ชุบชีวิตครอบครัวไว้ใจเกื้อหนุน คอยแบ่งปันญาติมิตรเถิดจิตด้วยรักและอาลัยจากลูกการเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารประธานสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง
วัดกลางสวนนมัสการค่ะ อ๋อ เราว่าเอ๊ะวัดพระองค์ไหนมาเนาะวัดกลางสวน ต้องหนีลงนะคะ
นิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน Uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
จับด้วยกันครับจับด้วยกันจับ ครับผมวางบนโทรสายโยงครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องถ่ายก่อนครับ
เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง เอาใหม่ครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญรอด้านนี้ก่อนนะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติเตสัง วุปสโมสุโข
วิจิตร ด็อกเตอร์ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบ คุณพ่อวัลลภ ปานสวนมีบุตรธิดารวมกันทั้งสิ้น6คนดังนี้ 1. นายประสานปานสวน 2. นายประนอมปานสวน 3. นางบุญส่งปานสวนถึงแก่กรรม 4. นางสาวอรวรรณปานสวน 5. นางสาวรัตดาวรรณปานสวน และ 6. นายบุญมาวันปานสวน คุณพ่อวัลลภปานสวนจบเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีอาชีพรับจ้างทั่วไป คุณพ่อวัลลภปานสวนเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารีรักพี่รักน้อง
และให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิตย์ ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ
ให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น
568
เป็นครอบครัว 12 นาฬิกา สิริรวมอายุได้ 89 ปี การจากไปของคุณพ่อวัลลภปานสวนในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจ แก่บุตรธิดาและญาติพี่น้องนับว่าเป็นการสูญเสียบุคคลที่เคารพรักของชุมชนอีกด้วย
อย่างยิ่ง และ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นับจากการถึงแก่กรรม และกุศลกรรมใดที่คุณพ่อวัลลภปานสวนได้บำเพ็ญไว้เป็นอเนกลาภเป็นสติณสุคติ
ขอจงสำเร็จดวงวิญญาณ ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพด้วยเถิดขออัญเชิญเทพเทวาทุกแห่งหน
ขอ
รับวิญญาณคุณพ่อวัลลภไว้เบื้องบน
บุญกุศล
เอนเป็นฤทัย ตราบสุดท้ายลุนิพพานสำราญเทิน ครับขอบคุณมากครับเชิญนั่งครับ พัฒนสุนทร รองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
ยืนรอด้านนู้นก่อนลูกยืนรอด้านนี้ก่อน ยืนรอด้วยกันถือพานไว้ข้างบนแบบพี่หนุ่ม
โยม
ครับเรียนท่านผู้เกียรติครับ เดี๋ยวหลังจากพระภิกษุขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับ เสร็จแล้วก็เรียนเชิญทุกที่ได้สละเวลาอันมีเกียรติของท่าน นะครับ มาร่วมส่งคุณพ่อวัลลภ ปานสวนในครั้งนี้ ทางครอบครัวปานสวน ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องการต้อนรับไม่ทั่วถึง หรือผิดพลาดไปด้วยสิ่งหนึ่งประการใดแล้ว ทาง บุตรธิดาและญาติพี่น้องของครอบครัวปานสวนต้องกราบขออภัยต่อท่านผู้เกียรติทุกท่านมาณโอกาสนี้ และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับเคหสถานของท่านโดยปลอดภัย ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ โชคดีกันทุกๆคนเลยนะครับ เชิญนะครับขึ้นหลังจากพระภิกษุวะลงมาแล้วเรียนเชิญทุกท่านเดินขึ้นวางดอกไม้จันทน์เดินขึ้นบันได เชิญเลยนะครับทุกท่านเดินขึ้นวางดอกไม้จันทน์ได้เลยนะครับ นะครับค่อยๆทยอยขึ้นได้ ค่อยๆทยอยเดินขึ้นไปนะครับเรียนเชิญได้ทุกท่านนะครับ
ไม่เป็นไร
นี่นะครับ ค่อยๆทยอยนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านถ้าไม่มีดอกไม้จันทน์เรามีดอกไม้จันทน์วางไว้ที่ข้างบันไดนะครับทางขึ้นนะครับเรียนเชิญทุกท่าน หยิบได้เลยนะครับขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์เดินขึ้นบันไดด้านข้างด้านนี้ด้านเดียว และลงบันไดด้านหน้าเพื่อรับการขอบคุณนะครับจาก ลูกๆหลานๆนะครับของคุณพ่อวัลลภ ปานสวนนะครับ ลูกๆหลานๆของพ่อวัลลภ ปานสวน ก็ไม่มีอะไรที่จะขอบคุณท่านผู้เกียรตินอกจากของชำร่วยเล็กๆน้อยๆนะครับให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นั้นก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เชิญได้ทุกท่านนะครับ เชิญเลยครับทุกท่านนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ วันนี้เราอาจจะ เร็วกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรากลัวฝนนะครับก็เลยอาจจะเร็วกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านที่มาที่หลัง นะครับก็เดินขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ได้นะครับเดินได้ทุกท่านนะครับเดินได้ทุกท่านนะครับ เชิญนะครับทุกท่านนะครับท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับที่จะมาร่วม ธรณีศพคุณพ่อวัลลภ ปานสวนนะครับเชิญได้นะครับเชิญได้ทุกท่าน ดอกไม้จันทน์เรามีวางไว้ที่บันไดด้านทางขึ้นนะครับ ท่านหยิบแล้วขึ้นไปวางได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้นะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมานะครับและลงมาขึ้นด้านข้างและลงบันไดด้านหน้านะครับเพื่อรับของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเป็นการขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านมาร่วมส่งคุณพ่อวัลลภ ปานสวนในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้นะครับเรียนเชิญได้นะครับ ก็ไม่ตื่นมานี้มโนแมน
หยุดหยุดพี่หยุดนะอีท
ตันเดมีแรงก็แป๊กอยู่แยะ ไม่เอาเบียร์ให้กระป๋องก่อน
ใจกันนะเติมยังไม่ได้เติมอ่ะ
ลบมัน มาหลบหน่อย เบียร์ก่อนกิ่งไงนะ ถามว่าพรุ่งนี้มากี่โมงวะเนี่ยพรุ่งนี้เก็บกี่โมงของที่ต้องเตรียม เก็บสตังค์ใช่ไหม
อ๋อท่านใดจะเผาจริงเชิญเลยครับ
กินข้าวข้าวมันไก่ไป ไอ้หมาม่าหากินอะไรเนี่ย กินแล้วมันบอกเล่นก่อนเพื่อนเขาเลยนี่ไม่รอเพื่อนฝูงเลยโอ้โห
มันนะกินก่อนดิ
มันบอกเองเนี่ยนำอ่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงแยกไปถามมันดิ มันบอกเองนำบอกกินแล้วบอกกินแล้วบอกไปกินข้าวมันไก่มันกินอะไรกินอะไร แสดงว่าเองนำ
มันนะนำผมเรียก
เอาไปเอาไป เอาไปเปล่า
เราเก็บแต่สีส้มอ่ะ เดี๋ยวแอบไว้มุมนึงอ่ะ
นี่ไงมุมนี้ไง มุมหน้าผลหน้า หน้าคน
ตลกดีเนาะ
ลูกตลกนะ สุดท้ายก็เหลือแต่เถ้าถ่านนี่แหละครับ
หมดเลยไหม
หมดเลย
ชุดโตอเปตวิญญาโนนิรักขังวะคลิงกะลา วาริวหาปุราปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวันชันตุสาปโรโควิวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอัจจตโรธรรมาวัฏติอายุวโนสุขัง พระ ลังยัญชตาสา พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสานัสทธาโสถี พระ
แต่เอาทีละชิ้นไม่ใช่ขยำอย่างนั้น
นี่สีชมพู
กระดูกส่วนท้าย
สีชมพูมีแต่ยาครับบอก
มียา
เป็นฝั่งนี้เป็นแขนนะ
แขนฝั่งนี้ยังไม่หยิบนี่หยิบแขน
หัวใจมีไหมหัวใจ
หัวใจอยู่ซ้าย ขอสามเหรียญ
เดี๋ยวให้หน่อย
เหรียญเดียว
เปอร์เซ็นต์